ผมรู้จักแบรนด์นี้ได้ยังไง ผมรู้จักแบรนด์นี้จากการอ่าน article เนี่ยครับ อ่านไปอ่านมาแล้วก็ไปเจอรุ่นหนึ่งที่เป็นรุ่นที่กำลังจะ launch แต่ว่าดันไปถูกใจอีกรุ่นหนึ่งที่เป็น Bronzo แล้วก็ ซื้อมาแล้วครับ เพราะว่าเรือนนี้ทำโดยคนญี่ปุ่น เครื่องก็ญี่ปุ่นทั้งหมดภายใต้แบรนด์ของ Kuoe ซึ่งเป็นไมโครแบรนด์ที่ผมว่าทำออกมาได้ค่อนข้างสวยนะครับ สำหรับเครื่องนะครับเป็นเครื่อง automatic ที่สามารถขึ้นลานได้แล้วก็ hack เข็มได้ ป้ายยาตัวเองสำเร็จอีกแล้วครับ กับนาฬิการาคาต่ำ 20,000 เรือนนี้ KuoeKyoto สวัสดีครับกับรายการ Watch is it วันนี้มีนาฬิกาอินดี้เรียกว่าไมโครแบรนด์ละกัน ที่จะมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังราคาจับต้องได้ง่ายแล้วก็เป็นนาฬิกาจากญี่ปุ่นครับ กับแบรนด์ที่ชื่อว่า KuoeKyoto ครับ ซึ่งเป็นแบรนด์ของคนญี่ปุ่นนะตามชื่อนะคราวนี้ญี่ปุ่นจริงๆ ไม่ใช่ญี่ปุ่นปลอมๆ เดี๋ยวขออนุญาตเล่าเรื่องแบรนด์นี้ให้ฟังหน่อยแล้วกันนะ มันเกิดขึ้นโดยผู้ชายคนนี้ที่ชื่อว่าคุณอูชิมุระแกสร้างแบรนด์นี้ขึ้นมาในปี 2020 ครับ ผมรู้จักแบรนด์นี้ได้ยังไง ผมรู้จักแบรนด์นี้จากการอ่าน article เนี่ยครับ อ่านไปอ่านมาแล้วก็ไปเจอรุ่นหนึ่งที่เป็นรุ่นที่กำลังจะ launch แต่ว่าดันไปถูกใจอีกรุ่นหนึ่งที่เป็น Bronzo แล้วก็ ซื้อมาแล้วครับ ก็เลยจะเอามาเล่าให้ทุกคนฟัง แล้วผมมีโอกาสเดินทางไปที่ช็อปเขา ก่อนเดินทางไปเนี่ยก็เลยส่ง message ไปถามเขาครับว่าถ้าไปถึงเนี่ยขอถ่ายบรรยากาศแล้วก็ขอถ่ายตอนระหว่างซื้อได้ไหม เขาบอกว่าตามสบายเลย เขารู้ว่าคุณชอบนาฬิกาเนี่ยสามารถถ่ายได้ และใครก็ตามที่ไปช็อปเขาก็สามารถถ่ายได้เหมือนกันครับ ร้านเขาอยู่ใต้ดินครับเพื่อนๆ แต่ว่ามีกระจกมองขึ้นมาทะลุได้นะ คือเขาอยู่ชั้นใต้ดินต้องเดินลงไปนะ แต่ว่ามีกระจกมองขึ้นมาได้ ภายในร้านคือ คนเต็มไปหมดเลยนะ เพราะว่ามีบรรยากาศของลูกค้าที่กำลังไปจับจ่ายใช้สอยก็คือไปซื้อของอ่ะของร้านเขาอย่างมากมาย แล้วก็ข้างล่างเต็มไปด้วยนาฬิกาตัวอย่างที่สามารถจับได้ เล่าประวัติให้ฟังนิดนึงครับว่าคูโอะเนี่ยอ่านว่าคูโอะนะครับ ตัว e ตัวสุดท้ายไม่ออกเสียงนะ อันนี้เจ้าของแบรนด์บอกเองเลยว่าอ่านว่าคูโอะ แบรนด์นี้เกิดขึ้นจากคุณอุชิมูระเนี่ยแกไปเรียนที่อังกฤษครับ ในขณะที่ไปเรียนต่อเนี่ยแกก็สนใจนาฬิกามาก แล้วแกก็ชอบไปซื้อนาฬิกามือสองนาฬิกาวินเทจนะ แล้วแกก็รู้สึกแบบโอ้โหผูกพันมากพอแกเรียนจบปริญญาตรีมาเนี่ยแกก็บอกว่าแกมี passion กับนาฬิกามากๆ แกก็ไปสมัครงานครับ อยู่บริษัททำนาฬิกา แล้วก็อยู่ไปแล้วก็ลองทำนาฬิกาลองประกอบลองนู่นนี่นั่น จนแกแบบมั่นใจแล้วว่าแกมีความสามารถเพียงพอที่จะอยากจะสร้างแบรนด์ของตัวเองขึ้นมา โดยใช้แนวความคิดของนาฬิการูปแบบทรงวินเทจนั่นแหละครับ แล้วก็นาฬิกาส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยจะไซส์ 35 มิลลิเมตร แล้วเขาก็ใช้เครื่องที่เป็นเครื่องของญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นมิโยต้าหรือว่าไซโก้นะมาประกอบลงไป หลังจากนั้นเนี่ยแกก็สร้างแบรนด์ขึ้นมาในปี 2020 โดยทุกชิ้นนาฬิกาทุกเรือนจะถูกประกอบในญี่ปุ่นแล้วก็ในเวิร์กช็อปหรือร้านของแกนั่นเองครับ ถ้าไปที่ร้านเนี่ยก็จะเห็นโต๊ะที่ช่างนาฬิกาเนี่ยกำลังประกอบนาฬิกา ในระหว่างที่ซื้อเนี่ยเมื่อคุณเลือกได้แล้วเนี่ยคุณสามารถที่จะบอกให้เขาประกอบแล้วเขาก็จะให้รอประมาณสัก 15-20 นาทีครับแล้วกลับมารับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าผมได้อะไรมาบ้าง ต้องบอกเลยว่าบรรยากาศในร้านนะค่อนข้างเจ๋งมากๆนะ เดินเข้าไปข้างในนะครับก็จะเห็นเคาน์เตอร์เป็นตัว U ทั้งสองข้างของตัว U เนี่ยก็จะมีถาดนาฬิกาอยู่ 8 ถาดนะครับ ตั้งแต่รุ่นของคุณผู้หญิงจนไปถึงรุ่น high-end สุดของเขานะครับ แล้วก็สายคุณสามารถที่จะปรับเปลี่ยนเอาสายมาผสมกันตามความต้องการได้เลยนะ แล้วก็แต่ละรุ่นก็จะมีสเปคบอก แล้วคุณก็สามารถที่จะเลือกหน้าปัด เลือกเคส เลือกสายได้ตามความต้องการขึ้นแต่ละรุ่นเลยสำหรับของผมรุ่นที่ซื้อมาคือ O Smith 90002 Bronzo ก็คือตัวเรือนเนี่ยครับเป็น Bronzo เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังไปพร้อมๆกันแล้วกันกับนาฬิกาที่อยู่บนนี้ ถ้าเกิดเราไปซื้อนะสามารถสั่งซื้อผ่านทางออนไลน์ก็ได้ แต่ถ้าเกิดไปซื้อที่ store เนี่ยเขาบอกผมว่าเขาจะมี gift เล็กๆให้ก็คือเป็นเพาแบบนี้ให้นะ Special Gift ถ้าเกิดไปซื้อที่ store ของเขานะครับ มาถึงนาฬิกานิดนึง กล่องกระดาษง่ายๆเลยครับ สวยงามแบบเรียบร้อย เพราะว่านาฬิกาก็ราคาไม่แพงมากมายนักนะครับ แล้วก็ emboss KuoeKyoto มา โอเค มา เจอหน้าตานาฬิกากันหน่อยครับ เป็นไงครับ กล่องก็เรียบง่ายนะครับ เป็นฟองน้ำธรรมดา แล้วก็ตัวเรือนนาฬิกาเนี่ยผมเลือกตั้งใจเลือกเลยนะครับ ให้ตัวของกระจกเนี่ยครับเป็น sapphire นะครับ เราสามารถเลือกได้ด้วยนะครับ บางรุ่นไม่ได้เป็น sapphire ก็สามารถอัปเกรดเป็น sapphire ได้นะ ก็จะจ่ายตังค์เพิ่มนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้เป็น sapphire อยู่แล้ว แล้วผมก็เลือกสาย 18มิลลิเมตรสีออกเขียวๆ แล้วก็มีขีดสีแดงนะครับ เข้ากับตัวเรือน Bronzo ก่อนไปถึงนาฬิกามีอะไรอยู่ใต้กล่องบ้างนะครับ ก็มี ใบรับประกันนะ International Warranty Card นะครับ แล้วก็มี user manual นะครับ ก็เป็นนาฬิกา 3 เข็มเนาะตั้งไม่ยากนะครับ ก็มีวิธีการสอนตั้งว่าใช้คาวยังไง แล้วก็ให้ระมัดระวัง ตัวนาฬิกานิดหน่อยนะครับ แล้วก็มีซองใส่ โดยมีการบอกว่านาฬิกาทุกเรือนประกอบด้วยคุโอะนะครับ ก็คือทำภายใต้เวิร์กช็อปของเขาเองเลยนะครับ แล้วก็มีผ้าเช็ด นาฬิกามาให้ด้วยอ่ะโอเค เราขออนุญาตเก็บ สิ่งต่างๆ นานาที่เป็น accessory ทั้งหลายนะครับ มาดูถึงนาฬิกากันครับ หลังจากที่เก็บทุกอย่างแล้วนะ ผมขออนุญาตวางนี้ไว้แล้วกันนะ เพราะว่าเป็น Special Gift เขาบอกว่าเป็น Special Gift นะครับ สายเป็นแบบ 18มิลลิเมตรนะ ตัวเรือนเป็น Bronze แล้วก็ที่เม็ดมะยมนะครับ มีเขียนว่าคูโอด้วยนะครับ เป็นแบบขันเกลียวเดี๋ยวเราคลายเกลียวออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ดึง 1 จังหวะนะครับ ตั้งเวลา เดี๋ยวผมขอตั้งเวลาเป็นแบบ 10 โมง เกือบเกือบ 10 แล้วกันนะ เป็น smiling face โอ้ เดี๋ยวนะ เป็น smiling face อึ๊บ ขออนุญาตขึ้นลานไว้ด้วยนะ จะได้ให้เข็มวินาทีเนี่ยมันเดินด้วยนะ ก็สามารถขึ้นลานได้นะครับ แล้วก็เป็นนาฬิกา automatic นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ข้างล่างนะครับ ตรงบริเวณ 6 นาฬิกาเนี่ย เขียนไว้ชัดเจนมากว่า Japan Made ตัวหน้าปัดเนี่ยผมค่อนข้างชอบมาก เพราะว่ามันเป็น texture แบบเหมือนเป็นกระดาษทรายอ่ะ มันสวยมาก ถ้าดูฝาหลังก็ไม่ได้มีอะไรครับ ค่อนข้างเรียบร้อยเลย เป็นฝาหลังทึบนะครับ แล้วก็บอกว่าเป็น Japanese Movement นะครับ แล้วก็ตัวเคสทำจาก Bronzo CUSN 8 ก็เป็น ธาตุแล้วกันนะ บอกเป็นธาตุมา แล้วก็บอกรุ่นว่าเป็นรุ่นอะไร กันน้ำ 10 บาร์หรือ 100 เมตรนั่นเองครับ ก็ Made in Japan แน่นอนครับ เพราะว่าเรือนนี้ทำโดยคนญี่ปุ่น เครื่องก็ญี่ปุ่นทั้งหมดภายใต้แบรนด์ของ Kuoe ซึ่งเป็นไมโครแบรนด์ที่ผมว่าทำออกมาได้ค่อนข้างสวยนะครับ ตัวเคส 35 มิล แล้วมีการขัดเงานะครับ แล้วก็กระจกเป็นแบบ sapphire ใส่ anti reflection มาด้วย ที่กระจกมันก็เลยทำให้หน้าปัดเนี่ยค่อนข้างสวยงามมากๆนะครับ สายเป็นแบบ 18 มิลลิเมตรก็เพื่อนๆสามารถเลือกได้นะครับว่าอยากได้สายแบบไหน สำหรับผมผมอยากให้ดูเรื่องของตัว Luminova นิดนึงแล้วกัน เขาพยายามทำให้นาฬิกาเนี่ยออกมาในรูปแบบที่คล้ายๆกับนาฬิกาวินเทจนะครับ แต่ยังไม่ลืมที่จะใส่ Luminova มาให้นะอ่ะมาดูกันนิดนึงครับว่า Luminova เป็นยังไงครับ เป็นไงครับ ไม่ธรรมดานะ เห็น lume ไหมดูเข็มก่อน แล้วก็จะมี Luminova อยู่บริเวณหลักชั่วโมงนะครับ หลักใหญ่ๆ 12 3 6 9 เนี่ยเป็นแบบขีด ถ้า 1 2 4 5 7 8 10 11 เนี่ยจะเป็นแบบจุด ซึ่งจะมีลักษณะคล้ายๆกับ rolex โบราณนะ หรือว่านาฬิกาโบราณจำนวนมาก สิ่งที่ผมชื่นชอบสำหรับเรือนนี้ก็คือมิติของตัวโลโก้แล้วก็ marker ชั่วโมงนะครับ มันนูนขึ้นมา เพื่อนๆ มันนูนขึ้นมา เพราะฉะนั้นมันก็เลยดูมีมิติมากๆ แล้วก็เข็มทั้งหมดนะครับทำเป็นสีทองด้วยให้เข้ากับตัวเรือน ซึ่งผมมองว่าทำได้ดี รวมถึง buckle นะครับ buckle 18 มิลเนี่ยก็มีคูโอด้วย แล้วก็ทำเป็นสีเดียวกันกับตัวเรือน เดี๋ยวจะลองขึ้นข้อให้เพื่อนๆดูนะครับ โอเคครับ ขึ้นข้อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นยังไงบ้างครับ ขนาด 35 มิลอาจจะรู้สึกว่าดูเล็กไปสักนิดนึง แต่ใครก็ตามที่ข้อมือใหญ่กว่า 6.5 นิ้วนะ มีข่าวดีครับ ตอนนี้เขาออกรุ่นใหม่ 38 มิลลิเมตรนะ ผมซื้อแบบ 35 มิลลิเมตรกลับมาได้ไม่นานครับ ตัว 38 มิลออกมาเลยครับ แต่ก็สวยงามมากนะ เพราะผมมองว่า 35 มิลกับไซส์นี้ค่อนข้างสวย แล้วก็ให้ลุคความเป็นวินเทจพอสมควร แล้วก็ถ้ามองจากด้านหลังนะครับ จะเห็นว่าสายที่ให้มาเป็นไนลอนเนี่ยก็ค่อนข้างสวยมากเป็นแบบนาโต้แล้วกันสายนาโต้สำหรับเครื่องนะครับเป็นเครื่อง automatic ที่สามารถขึ้นลานได้แล้วก็ hack เข็มได้เป็น Seiko Caliber NS 38ตัวโดมข้างบนนะครับที่เป็นกระจก sapphire เนี่ยก็เคลือบตัว AR หรือ Anti Reflection ด้วย รวมทั้งตัวเคสจริงๆนะ ตัวเคสจริงๆเนี่ย case back นะด้านหลังเนี่ยเป็นสแตนเลส316 นะครับ ก็ค่อนข้างสวยงาม สำรองพลังงาน 41 ชั่วโมง แล้วก็ตัวเข็มต่างๆ รวมถึง dial เนี่ยใช้ Super Luminova นะครับในการให้ความสว่าง ความ accurate หรือความเที่ยงตรงเนี่ยอยู่ที่บวกลบประมาณสัก 20-30 วินาทีต่อวันนะ ก็ถามผมก็โอเคนะ ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวกับคุณภาพระดับนี้ ส่วนของราคา เดี๋ยวผมเปิดราคานิดนึงแล้วกันนะ ในเว็บไซต์เนี่ยบอกราคาไว้ที่ 573 เหรียญ คุณสามารถเลือกสายได้แล้วก็ จ่ายชำระ ราคานี้ 573 เหรียญเนี่ย free shipping ทั่วโลก แต่ถ้าเพื่อนๆเดินทางไปซื้อที่ญี่ปุ่นนะครับ เพื่อนๆจะได้ราคาที่ต่ำกว่า และที่สำคัญก็คือเพื่อนๆได้tax refund คืนด้วยประมาณสัก 7% บวกลบนะครับ รวมๆแล้วที่ผมจ่ายเรือนนี้ไปอยู่ที่ประมาณ 13,000 บาทเท่านั้น ก็ถือว่าคุ้มค่าสำหรับนาฬิกาบรอนโซ แนววินเทจแบบนี้นะครับ เพื่อนๆคิดไงกับเรือนนี้ครับ แต่สำหรับผมผมตินิดเดียวเองครับ ก็คือผมรู้สึกว่ามันหนาไปนิดนึง ถ้ามันบางกว่านี้สักนิดนึงนะ ผมจะชอบมากๆ แต่ทั้งหมดทั้งมวลผมก็ยังชอบอยู่ครับ เพื่อนๆว่าเหมาะไหมครับ เดี๋ยวผมให้ดู top view กับ front view เพิ่มเติมข้อมูลครับสำหรับตัวเคสที่เป็นบรอนโซเนี่ยมันจะเกิด patina นะก็คือมันสามารถ age ได้หรือว่าทำให้มันมีเรียกว่าลวดลายที่ เกิดขึ้นไปตามการใช้งานของเรานะครับ ถ้าเก็บไว้นานๆมันจะขึ้นเขียวๆนะก็เช็ดออกได้ แต่ถ้าต้องการให้มันกลับมาเงางามแบบนี้นะ ก็ทาซอสมะเขือเทศทิ้งไว้ครับ แล้วก็ทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงแล้วเช็ดออกก็จะสะอาดวับเลยนะอ่ะมาดูเรื่องของเพานิดนึงแล้วกันที่เขาแถมฟรีเขาบอกว่ามาซื้อที่ช็อปจะได้สิ่งนี้แล้วมันใช้ยังไงล่ะนี่ครับใช้แบบนี้พอเปิดออกมาจะมีแผ่นนี้ครับเราก็เอานาฬิกามารัดครับ รัดซะเลย หรือถ้าเกิดว่าเราใส่นาฬิกาเรือนอื่นก็จะพกไป 2-3 เรือนก็สามารถที่จะใส่ได้ในเพานี้นะก็ง่ายๆครับทำแบบนี้เสร็จใช่ไหม ทำแบบนี้เสร็จนะครับเราก็เสียบเข้าไปในนี้ครับปั๊บและข้างหนึ่งจะเก็บสายเพิ่มสายไปก็ใส่ไปในนี้นะครับแล้วก็รัดแบบนี้ โอเค เรียบร้อยครับหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกับนาฬิกาที่ผมนำมารีวิวนะครับเป็นนาฬิกาที่เข้าถึงได้ง่ายๆราคาไม่แพงและมีประวัติที่น่าสนใจ เปิดมาแล้วประมาณ 24 ปีก็ถือว่าเป็นแบรนด์ไม่น้องใหม่แล้วแล้วก็สามารถทำการตลาดยั่งยืนมาถึงทุกวันนี้ใครผ่านไปผ่านมาก็ลองไปเยี่ยมชมได้ครับที่เกียวโตหรือจะเข้าไปที่เว็บไซต์ก็ได้แล้วกลับมาพบกันใหม่กับรายการ Watch is it กับผมหนุ่ยเบนเยี่ยมครับแล้วพบกันครับใน episode ถัดไปครับสวัสดีครับ